สวัสดีท่านผู้จารุทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ เรื่องของรัสเซียยูเครน ย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยรัสเซียเสนอเงื่อนไขให้ยูเครน บอกว่าถ้ายูเครนสามารถทำตาม สาม เงื่อนไขนี้ ฉันจะเลิกบุกคุณสงครามจบทันที ฉันจะถอนทัพทันที หลักๆก็คือ สาม ข้อ ข้อแรกก็คือว่ายูเครนเนี่ยจะต้องยกดินแดนให้รัสเซีย สี่ ดินแดน สี่ พื้นที่ก็คือเคอร์ซอน ซาโปริเซีย โดเนส ลูฮัน สี่ พื้นที่นี้เนี่ยคือ สี่ พื้นที่ที่รัสเซียผนวกไปแล้ว ภายในรัสเซียประกาศว่ามันเป็นของรัสเซีย เป็นภายใต้ของรัสเซีย ก็เลยจะขอสี่ดินแดนนี้ ซึ่งมันเยอะมาก แค่สี่ดินแดนนี้รวมกันเนี่ยก็กินพื้นที่ไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครน หรืออาจจะเกือบ ยี่สิบ บวกลบไม่มาก ต่อมาข้อสองก็คือว่ายูเครนต้องเลิกใฝ่หาเนโต้ ต้องอย่าพยายามที่จะเข้าหาเนโต้ ข้อที่สามก็คือว่าต้องทำตัวเป็นกลาง ยูเครนเนี่ยต้องพยายามทำเหมือนว่าตัวเองไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เวลามีปัญหาอะไรก็ต้องไม่เข้าข้าง สามข้อนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆ เทียบกับคนธรรมดานะ เหมือนผมไปบุกบ้านคุณ แล้วบ้านคุณอาจจะมีประมาณ สิบ ห้องนอน ผมก็เลยไปบุกคุณเสร็จไม่สำเร็จ ผมก็เลยยึดมาสองห้อง ผมบอกคุณว่าคุณต้องให้ผมเนี่ยสองห้องนอนนี้ แล้วผมจะจบจะไม่มาหาเรื่องคุณอีก และที่สำคัญคุณต้องไม่เป็นพวกเดียวกับตำรวจ ต้องไม่พยายามแจ้งตำรวจเห็นไหม เปรียบเทียบเข้าหาเนโต้เหมือนเข้าหาตำรวจ เหมือนพยายามจะหาความเป็นธรรมไม่ต้อง ไม่มีสิทธิ์ไปหาความเป็นธรรมให้ตัวเอง สองห้องนอนนี้คุณต้องยกให้ผม ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม คุณจะยอมไหม เช่นเดียวกันยูเครนก็ไม่ยอม แถมอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า จะเอาอะไรรับประกัน ในเมื่อมันยึดบ้านฉันยึดห้องฉันไปสองห้อง มีอะไรรับประกันว่าเขาจะไม่มาหาเรื่องฉันอีก มันอยู่ใกล้ฉันขนาดนี้มันอยู่ใกล้ฉันกว่าเดิมอีกนะ เดิมที่อาจจะมีชายแดนตอนนี้คือหนัก มาถึงภายในบ้าน ผมอยู่ในห้องนอนสองห้องคุณคิดว่าผมจะไม่ทำอะไรคุณอีกหรอ ย้อนกลับไปคำสัญญาก็ไม่เป็นจริง ในอดีตรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งที่ขอให้ยูเครนเนี่ยปลดหัวรบนิวเคลียร์ ทำให้ยูเครนเนี่ยไม่มีนิวเคลียร์ในวันนี้ ก็เนี่ยรัสเซียรวมถึงสหรัฐอีกหลายประเทศ ขอให้ยูเครนไม่มี แต่คนอื่นเขาทำตามสัญญานะ สหรัฐทำตามสัญญา รัสเซียไม่ได้ทำตามสัญญาไปยึดไครเมีย เอาพูดถึงไครเมียก็เหมือนกันเห็นไหม ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ รัสเซียยึดไครเมียไปแล้ว ก็ควรจะจบถูกไหม มันก็ไม่จบ มันยึดคุณไปหนึ่งห้องนอนแล้วนะ เดิมที่หนึ่งห้องนอนคุณเสียไปแล้ว มันกลับมายึดอีกสองห้องนอน แล้วก็บอกว่าเนี่ย ฉันจะพอ ไม่มีอะไรรับประกันว่าอนาคตมันจะพอจริงไหม นี่แหละความน่ากลัว นี่แหละที่ยูเครนทำไมถึงไม่ยอมสักที แต่มันก็ต้องมีเหตุผลแล้วว่าทำไมรัสเซียอยู่ๆมาเสนอเงื่อนไขนี้ จะว่ารัสเซียใจดีก็คงไม่ใช่ เพราะว่ารัสเซียเล่นหนักมาก ถล่มไม่เลือกประชาชนกับทหารเลย แถม ล่าสุดรัสเซียไปติดปีกให้กับระเบิด ระเบิดมีปีกนะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูช่วงท้ายว่าเขาทำยังไง ใช้ลูกเล่นขนาดไหนจนพลังทำลายล้างมหาศาลมาก แน่นอนว่าไม่ใช่สงสารยูเครนแน่นอน แต่เพราะว่าจากในมุมผมมองว่าน่าจะกำลังเสียเปรียบ ในถัดไปหลังจากนี้เดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ยรัสเซียกำลังจะลำบากแล้ว เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้า รัสเซียในสงครามนี้นะ รัสเซียจะเป็นคนครองอากาศ เป็นประเทศที่ครองอากาศยูเครนได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่งตอนนี้ยูเครนกำลังผลิตโดรนของตัวเอง พัฒนาตั้งแต่ช่วงแรก พัฒนาโดรนจนสามารถบินไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ไปทะลุไปถึงดินแดนรัสเซียนะ ทะลุมอสโกไปไกลเลย แปลว่าสามารถถ้าเขาจะถล่มมอสโกง่ายๆยูเครนสามารถทำได้เอาโดรนของยูเครนผลิตเองออกแบบเองแต่ก็นั่นแหละออกแบบเองก็จริงแหละแต่เบื้องหลังก็ต้องมีตะวันตกคอยช่วยเรื่องเทคโนโลยีนั่นแหละ ยูเครนบินไปไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรไปถล่มพวกฐานทัพอากาศหลักๆตอนนี้ยูเครนเล่นฐานทัพอากาศเวลาบินโดรนไปเข้ารัสเซีย ก็คาดว่าเพื่อตัดกำลังทางอากาศนั่นแหละเพราะว่ารัสเซียเห็นไหมที่บอกเมื่อกี้ว่ารัสเซียได้เปรียบทางอากาศใครที่สามารถครองอากาศครองน่านฟ้าได้จะสามารถทำลายล้างอีกฝั่งได้เยอะมาก ใครที่เสียเปรียบทางอากาศจะเรียกว่าพ่ายแพ้ไปเกือบครึ่งแล้วครองอากาศคือชนะไปเกือบครึ่งนะรัสเซียครองมาตลอดแต่แม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าครองเยอะมากครองเป็นส่วนใหญ่ชัยชนะทางอากาศมาจากรัสเซีย แต่พอยูเครนภายหลังก็เริ่มมีพวกแพทริออตพวกนาแซมที่มาจากสหรัฐก็สามารถทำลายได้เยอะทำลายเครื่องบินรบรัสเซียที่บินมาทำลายนี่แหละเป็นเหตุผลที่มันโยงไปถึงเดี๋ยวตอนท้ายจะมาเล่าเอาระเบิดมาติดปีก มันก็จะสร้างความได้เปรียบให้รัสเซียอีกขั้นหนึ่ง นั่นแหละตอนนั้นรัสเซียรวมถึงตอนนี้รัสเซียก็ยังได้เปรียบทางอากาศแต่หลังๆเริ่มกลัวอ่าเริ่มไม่พยายามเข้าดินแดนยูเครนเยอะอาจจะอยู่ดินแดนตัวเองแล้วค่อยยิงเอาแบบนี้รัสเซียก็จะปลอดภัยนะเพราะไม่ได้ล้ำมาที่ดินแดนยูเครน มันเลยระยะตรวจจับของเรดาร์แล้วนี่คือวิธีการเล่นสกปรกจากฝั่งรัสเซียนะทำให้สามารถได้เปรียบเดี๋ยวจะไปเล่าตอนท้ายแต่หลังจากนี้หลังจากเดือนหน้าเป็นต้นไปรัสเซียจะลำบากนะปลายเดือนหน้าปลายเดือนกรกฎาคมเพราะว่า เอฟ สิบหก กำลังจะมาถึงยูเครนแล้วก็ฝึกซ้อมเรียบร้อยนะมีการฝึกซ้อมนักบินเรียบร้อยนักบินยูเครนตอนนี้เราๆยี่สิบคนนั่นแหละที่แน่นอนนะที่สามารถบินได้ฝึกมาอย่างดีแล้วยุโรปเนี่ยมั่นใจแล้วก็ เอฟ สิบหก เครื่องบินรบค่ายของสหรัฐเนี่ยแปดสิบห้าลำอย่างน้อยนะตอนนี้คืออย่างน้อยแปดสิบห้าลำจะมาถึงยูเครนยูเครนสามารถใช้ได้จากทั้งยุโรปเนี่ยช่วยกันบริจาคจากทั้งสหรัฐด้วยรวมแล้วเนี่ย เอฟ สิบหก มีอย่างน้อยแปดสิบห้าลำที่ได้รับการบริจาคมาซึ่งก็ไม่น้อยถือว่าเยอะแต่ยูเครนบอกว่าต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบลำขึ้นแหละแต่แปดสิบห้าก็ถือว่าโอเค แต่นักบินยูเครนก็ยังไม่ได้เทียบเท่านักบินยูเครนประมาณยี่สิบนายเท่านั้นเป็นอย่างน้อยที่ได้รับการฝึกฝนเรียบร้อยเตรียมใช้งาน เอฟ สิบหก จะสร้างความได้เปรียบให้ยูเครนอย่างแน่นอนแต่จะได้เปรียบมากได้เปรียบน้อยเท่าไหร่อันนั้นก็ขึ้นกับปริมาณถ้าปริมาณเยอะนักบินเยอะเนี่ยก็สร้างความได้เปรียบมากแต่ณตอนนี้ก็นักบินที่บินได้ยี่สิบนายแต่ก็มีข่าวแว่วๆว่าตะวันตกเหมือนจะส่งนักบินมาช่วยด้วยแต่ไม่ใช่นักบินของตะวันตกที่เป็นประจำการนะเพราะถ้าประจำการเมื่อไหร่รัสเซียก็จะบอกเฮ้ยนี่มันคือการเข้าร่วมสงคราม ก็ไม่ได้อาจเป็นข่าวแว่วๆนะไม่ได้ว่าเป็นข่าวที่ได้รับการยืนยันก็คือเห็นว่าตะวันตกจะหานักบินที่เกษียณอายุไปแล้วที่มีความเชี่ยวชาญในการขับเครื่องบินตะวันตกเนี่ยจะเข้ามาร่วมช่วยด้วยก็ต้องรอดูว่าจริงเท็จยังไงแต่แน่นอนว่ามันต้องได้เปรียบกว่าเดิมเพราะว่าเดิมทียูเครนเนี่ยใช้เครื่องบินรบรุ่นเก่าตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตยุคที่รัสเซียใช้รัสเซียตอนนี้ก็ใช้เครื่องบินรบที่ยูเครนใช้ในตระกูลซูอะไรก็ตามพวกเนี้ยเก่าๆซึ่งแน่นอนว่ารัสเซียก็ต้องไม่ยอมอัปเดตให้ยูเครนอยู่แล้ว มันเป็นเครื่องบินรบรัสเซียยูเครนก็ต้องอัปเดตเองแก้ไขเองซ่อมเองก็คงไม่ดีเท่ารัสเซียอัปเดตให้เพราะรัสเซียเป็นผู้ผลิตโดยตรง ยูเครนก็ถือว่าเครื่องบินรบเป็นเครื่องบินรบเก่าแล้วแต่พอมาใช้ เอฟ สิบหก ชีวิตเปลี่ยนแน่ๆแล้วเรดาร์พวกเซ็นเซอร์ เอฟ สิบหก อ่ะอัปเดตทันสมัยมาก อย่างดีของดีแม้จะไม่ใช่ตัวท็อปสุดตัวโหดสุด เอฟ สามสิบห้า เอฟ ยี่สิบสอง ก็ตาม แต่ เอฟ สิบหก ก็ถือว่าไม่ธรรมดา สหรัฐมีการอัปเดตเซ็นเซอร์เรดาร์เทคโนโลยีเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ยุคใหม่ๆเนี่ยเครื่องบินรบยุคใหม่ๆของสหรัฐจะเน้นอัปเดตให้แบบสามารถ co กันได้มากขึ้น อาจจะไม่เน้นแบบคนเยอะในลำเดียวตั้งแต่ก่อนจะเห็นไหมพวกเครื่องบินรบที่มีสองที่นั่ง เอฟ สิบแปด ก็มี เอฟ สิบสี่ ก็มีเป็นเวอร์ชันสองที่นั่ง เอฟ สิบหก ก็มีนะ เวอร์ชันที่เป็นสองที่นั่ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เอฟ สามสิบห้า จะไม่มีเวอร์ชันสองที่นั่ง หลักๆคือเน้นแบบ co กัน อาจจะไม่เน้นหลายคนในเครื่องเดียว เน้นคนคนเดียวแล้วใช้ระบบร่วมกัน ใช้เทคโนโลยีช่วยสู้อะไรแบบนั้น ยังไม่พอนะ เซ็นเซอร์เรดาร์ดี ยังมีจรวดอีกขีปนาวุธอีกที่ติดขึ้นไปกับเครื่องบิน ก็จะเป็นการใช้ระบบของตะวันตก ใช้ระบบของสหรัฐ ก็จะทันสมัยกว่ามาก แน่นอนว่าดีกว่าของรัสเซีย เพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้ว อาวุธสหรัฐถล่มไปรัสเซียได้อย่างง่ายดาย เอส สี่ร้อย ป้องกันอะไรไม่ได้นะพ่ายแพ้ ยิงขึ้นมาแล้ว เอส สี่ร้อย โอเค มันเห็นมันกวาดเห็นแหละ แต่มันยิงขึ้นมาแล้วมันไม่โดนของสหรัฐ แอทแทคขึ้นสหรัฐที่เป็นจรวดของที่ยิงจากไฮมาสเนี่ย ลูกใหญ่นะ สามร้อยกิโลเนี่ย ยิงไปถึง เอส สี่ร้อย รัสเซียระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียที่ดีที่สุดเนี่ย ดีที่สุดของรัสเซียนะ ไม่สามารถต้านทานได้ เห็นได้ชัดแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อ เอฟ สิบหก มาบวกกับขีปนาวุธที่ทันสมัยจากฝั่งสหรัฐอีก ก็ลำบาก จะสร้างความลำบากให้รัสเซียอีกเยอะ แต่ตอนนี้ก็เหลืออุปสรรคเดียวนั่นแหละ ก็คือเรื่องของภาษา เรื่องของการฝึกนักบิน เพราะว่าคนยูเครนก็จะใช้ภาษาที่คล้ายๆกับรัสเซียนั่นแหละ เขาเรียกกันว่าภาษาสลาฟ อาจจะเขียนคล้ายๆกันสลับตำแหน่งบ้างเล็กน้อย แต่คือตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้ระบบตะวันตก อ่ะก็จะมีความคุ้นเคยใหม่ต้องมาศึกษาใหม่ ถึงได้เห็นว่าฝึกนักบินได้น้อย ฝึกมานานเห็นไหมได้แค่ยี่สิบนาย ตอนนี้อาจจะมากกว่านี้นิดนึงนั่นแหละ แต่โดยประมาณประมาณนี้ แล้วสหรัฐไม่ใช่ว่าฝึกมั่วๆนะ ตะวันตกเขาไม่ใช่ว่าฝึกนักบินมั่วๆ เน้นเอาปริมาณ ถ้าจะเน้นเอาปริมาณทำแบบรัสเซียได้ เกณฑ์มามั่วๆ สอนมานิดหน่อย แล้วก็เอาไปทิ้ง ไม่สนชีวิตนักบิน แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมากับทรัพย์สินด้วย มูลค่าเครื่องบินรบก็มูลค่าเป็นหลายพันล้านหลายหมื่นล้านบาทเนี่ย ก็ต้องทิ้งไป มหาศาล แต่เขาก็แลก รัสเซียเน้นปริมาณเกินไป แต่สหรัฐไม่ใช่ เครื่องบินรบเขาเทคโนโลยีดีมาก เขาก็ต้องระวังทรัพย์สินของเขา รวมถึงว่าชีวิตนักบินก็มีค่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นนักบินก็ต้องปลอดภัยอ่ะ ดีที่สุด เขาก็ต้องฝึกมาอย่างดีนั่นแหละ แต่ก็สุดท้ายถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็ดีดตัวได้ ก็คือเน้นจำนวนคนน้อย แต่สามารถเอาชนะคนเยอะได้ ของยูเครนตอนนี้ก็คือหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสี่อย่างเงี้ย ทหารยูเครนหนึ่งคนจัดการทหารรัสเซียได้สี่คนห้าคน นี่คือความตั้งใจของฝั่งยูเครนก็คือต้องสร้างคุณภาพให้กับทหารนั่นแหละ คนเดียวสามารถจัดการได้เยอะกว่า นี่แหละ มันจะได้สามารถสร้างสมดุลได้ ยังไม่รวมถึงฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสช่วงนี้ก็ออกตัวแรงมาก ช่วงหลังๆเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ย ออกตัวแรง ต่างกับช่วงแรก ฝรั่งเศสก็เพิ่งประกาศไม่นานว่าจะให้เครื่องบินรบยูเครน มิราจ สองพัน แม้ว่ามิราจ สองพัน อาจจะไม่ใช่เครื่องบินรบที่โดดเด่นที่ดีอะไรมากขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่า มีก็ดีกว่าเพราะยูเครนก็เสียเครื่องบินรบไปเยอะนะที่บินไปแล้วโดนยิงตกเยอะหลายคนต้องสังเวยชีวิตเยอะฝรั่งเศสก็เลยประกาศว่าเนี่ยเราจะสนับสนุนเครื่องบินรบให้ยูเครนมิลา สองพัน ที่ผ่านมาฝรั่งเศสคือออกตัวแรงว่าจะจัดการรัสเซียจะมีโอกาสที่จะส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนไม่ตัดโอกาสนี้รัสเซียก็ไม่พอใจมากซึ่งฝรั่งเศสนะจริงๆมุมมองเปลี่ยนไปนะแต่ก่อนผมมองฝรั่งเศสไม่ใช่แบบนี้ในอดีตผมมองฝรั่งเศสเป็นประเทศที่คล้ายๆเกาหลีใต้แหละเกาหลีใต้นะไม่ใช่เหนือนะเกาหลีใต้ที่เจริญเนี่ย ผมมองแบบนั้นเพราะว่าเหมือนเป็นประเทศที่ไม่ค่อยช่วยเหลือใครมากเหมือนประเทศที่แบบเน้นเอาตัวเองมากเกินไปอ่ะอาจจะเรียกแบบหยาบๆว่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละก็คืออะไรอะไรก็ต้องเอาตัวเองเป็นหลักทั้งที่ตัวเองเนี่ยร่ำรวยคนอื่นเนี่ยช่วยตัวเองเยอะตัวเองร่ำรวยเพราะมาจากการช่วยเหลือจากประเทศอื่นนะแล้วก็สามารถสร้างความเติบโตได้แต่สุดท้ายพอถึงเวลาคนอื่นเขาเดือดร้อนคุณไม่ค่อยอยากจะช่วย คือเหมือนยุคแรกๆเห็นไหมยุคที่แบบรัสเซียบุกยูเครนใหม่ๆเนี่ยฝรั่งเศสไม่ใช่แบบนี้เห็นไหมฝรั่งเศสในยุคของมาครงเนี่ยแหละ มาครงก็พยายามจะบอกว่าโอ๊ย ยูเครนน่ะก็ให้มันจบๆไปยกดินแดนบางส่วนให้เขาไปก็จบฝรั่งเศสตอนนั้นมาครงพูดแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่มาครงเปลี่ยนไปมากมาครงอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างไปรู้อะไรบางอย่างหรือว่าข่าวกรองอาจจะรู้อะไรว่าเฮ้ย รัสเซียถ้ามาบุกยูเครนแล้วจะบุกต่อไปเรื่อยๆจะคุกคามยุโรปนะหรืออะไรก็ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้ว่ามาครงไปฟังอะไรมาหรือว่าแบบคุยกับภรรยาภรรยามาครงเนี่ยอธิบายให้เข้าใจอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคือที่เมื่อกี้ผมเทียบฝรั่งเศสกับเกาหลีใต้เพราะว่าเกาหลีใต้ก็เป็นแบบนี้แต่เกาหลีใต้หนักกว่าฝรั่งเศสเยอะนะเกาหลีใต้เนี่ยเวลาอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองจะไม่เข้าไปช่วยไม่เข้าไปยุ่งปล่อยคนอื่นเข้าไปแต่เวลาตัวเองเดือดร้อนเนี่ยขอความช่วยเหลือคนอื่นน่ะเขารุมกันช่วยนะประเทศไทยก็ช่วยเกาหลีใต้ ตอนที่แบบสงครามเกาหลีไทยเข้าไปช่วยนะไทยเป็นอันดับแรกแรกของเอเชียที่เข้าไปช่วย สหรัฐก็เข้าไปช่วยหลายประเทศเนี่ยส่งกันเข้าไปช่วยรวมตัวเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ แล้วเกาหลีใต้ทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะเวลาตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อนก็ช่างมันไม่ไปช่วยอะไรใครเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรยูเครนมาก แต่คือเวลาตัวเองเดือดร้อนเนี่ยแหละคนเขาช่วยมันก็ควรจะแบบเกื้อกูลกันและกันแต่กลายเป็นว่าภายในเกาหลีใต้ดูเหมือนว่าจะแบบเอาแต่ตัวเองเป็นหลักเหมือนว่าชาตินิยมจนเกินไปจริงๆชาตินิยมมันนิดนึงโอเครักชาติโอเคแต่อย่าเยอะเกินไปแล้วก็ต้องดูด้วยว่าคนอื่นเขาเคยช่วยเรา เราก็ต้องตอบแทนคนอื่นนะไม่ใช่ว่าเวลาได้จะเอาเวลาเสียฉันไม่เอาผมไม่ชอบคนที่แบบได้จะเอาแต่เสียไม่เอามีได้ต้องมีเสียต้องช่วยกันถึงได้เห็นไงตอนนี้รัสเซียก็เริ่มไม่โอเคกับเกาหลีใต้เกาหลีใต้เริ่มไม่โอเคกับรัสเซียเพราะว่ารัสเซียไปเข้าใกล้กับเกาหลีเหนือแค่นั้นแหละ แต่พอเกี่ยวกับตัวเองก็ประกาศแล้วว่าจะช่วยยูเครนมีโอกาสจะส่งอาวุธช่วยยูเครนแต่ตอนที่ไม่กระทบตัวเองก็ไม่ได้ประกาศอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดจะช่วยอะไรมากที่ผมพูดถึงเกาหลีใต้คือพูดในมุมประชาชนแล้วก็พูดถึงรัฐด้วย แต่รัฐอาจจะไม่หนักเหมือนประชาชนแหละก็คือจะแบบเนียนๆกว่าจะมีความเนียนกว่า แต่ในมุมประชาชนเห็นไหมสหรัฐไปตั้งฐานทัพ คงอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือเกาหลีใต้แต่ประชาชนบอกว่าจะขับไล่เฮ้ยเสียงบให้สหรัฐทำไมนู่นนี่นั่นคือสหรัฐไปตั้งฐานทัพคุณก็ต้องเสียเพราะความปลอดภัยคุณแต่ถึงเวลาเห็นไหมเกาหลีเหนือจะคุกคามคุณคุณถึงได้เห็นค่าอุ้ยจริงๆมีสหรัฐอยู่ก็ปลอดภัย อะไรแบบนี้จะต่างกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะมีความเป็นสากลมากกว่า ญี่ปุ่นจะไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยคิดแค้นอะไรแบบนั้น อาจจะมีที่ประท้วงสหรัฐประท้วงกองทัพสหรัฐจะเป็นละแวกรอบข้างนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าเยอะอะไรขนาดนั้นแต่เกาหลีใต้คือเยอะอยู่แต่โอเคแหละเกาหลีใต้ก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ละที่จะเป็นแบบนี้ เพราะยิ่งยุคใหม่ก็ยิ่งดีขึ้นนะเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าในประเด็นของแบรนด์เกาหลีนะที่คนไทยแบนเกาหลีไว้อนาคตถ้ามีประเด็นนี้อีกผมจะมาเล่าว่ามันที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมเขามีความคิดอะไรลึกซึ้งแบบนี้เนี่ยแหละที่เทียบฝรั่งเศสกับเกาหลีใต้ก็ประมาณนี้แต่ฝรั่งเศสก็ถือว่าดีกว่ามากแต่ก็ค่อยๆปรับตัวฝรั่งเศสตอนนี้คือเห็นไหมชัดเจนมากขึ้นรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ต้องช่วยกันจัดการเอาจริงๆเนี่ยฝรั่งเศสถือเป็นบุคลากรที่สำคัญมากถือว่าแบบพัฒนาอาวุธได้ดีมากสามารถพัฒนาเองได้หลายอย่างเครื่องยนต์พวกเครื่องบินรบอะไรพวกเนี้ยก็ฝรั่งเศสสามารถพัฒนาได้ ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยน้อยประเทศสามารถทำพวกเครื่องยนต์เครื่องบินรบได้นะแล้วพูดถึงฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวในยุโรปที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้นิวเคลียร์ใช้ขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์นะสหรัฐเดิมทีถ้าทั่วโลกก็ต้องสหรัฐเบอร์หนึ่งเรื่องของเรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์ที่ขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ที่สามารถอยู่บน ทะเลเนี่ยได้เป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยสหรัฐอันดับหนึ่ง ทำมาก่อนหลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ทำได้ฝรั่งเศสเนี่ยคือรองลงมาฝรั่งเศสคือหนึ่งในยุโรปเท่านั้นที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ดูจีนสิฮะ จีนพัฒนาแทบตายกอบโกยเงินคนอื่นเขาแทบตายแต่สุดท้ายไหม ไม่สามารถทำได้ ไอเรือบรรทุกเครื่องบินลำล่าสุดชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะชื่อจีนๆนะ ไม่สามารถใช้ พลังงานนิวเคลียร์นะเขาไม่มีพลังงานนิวเคลียร์เขายังใช้พลังงานดีเซลเป็นเครื่องยนต์พลังงานดีเซลอยู่ดี ก็ต้องแบบขนน้ำมันออกทะเลไปทีก็อาจจะได้อาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ต้องรีบกลับมาของคนอื่นเขาได้เป็นปีได้เป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยไม่ใช่จีนทำไม่ได้จีนทำแทบตายโม้แทบตายว่าอุ้ยเครื่องบินเรือเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่เนี่ย เก่งนู่นเก่งนี่แต่โอเคระบบใหม่ระบบใหม่ของจีนคือตัวดีดดีดเครื่องบินรบเครื่องบินรบเวลาจะบินขึ้นจากดาดฟ้าเนี่ยก็ต้องมีตัวดีดเพื่อช่วยให้ส่งแรงได้ดีขึ้นเนี่ย อันนี้โอเคอันนี้คือรุ่นใหม่ที่ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า สหรัฐคือเบอร์หนึ่งทำมานานแล้ว เจอรัลอาร์ฟอร์ดเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเนี่ยเป็นลำแรกที่จีนสามารถทำได้ตอนนี้ก็เนี่ยแหละแค่เนี้ย ดีดตัวด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแต่สหรัฐเขาทำได้ก่อนแล้วแต่ พลังงานนิวเคลียร์จีนยังทำไม่ได้ถามว่าจีนอยากทำไหมแน่นอนจีนอยากทำมากแล้วเปิดตัวอลังการขนาดนี้เขาอยากเปิดเขาอยากโชว์แต่เขาทำไม่ได้สุดท้ายก็ต้องไปใช้น้ำมันดีเซลอยู่ดีถือว่าห่างชั้นกันไกลสหรัฐทำมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้พลังงาน นิวเคลียร์ จีนถึงปัจจุบันยังทำไม่ได้ แต่แค่แบบตอนนี้จีนสามารถเอายานขึ้นไปลงจอดดวงดวงจันทร์ด้านไกลหน่อยก็โอ้โหพูดแทบตาย โมโอ้อวดนู่นนี่นั่นสามารถเอาดินกลับมาสหรัฐเขาทำได้นานแล้ว ทำได้แบบเมื่อตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยเอาไปลงจอดเขาเก็บตัวอย่างกลับแล้วเขาไม่ใช่เก็บตัวอย่างเขาเอาคนไปกลับ ถ้าคุณเอายานไปเก็บตัวอย่างมันง่าย คือผมไม่ได้ว่าง่ายและผมทำได้ แต่ผมกำลังเทียบให้ดูว่าสหรัฐทำได้นานแล้ว เออแต่จีนน่ะ แค่ทำอะไรได้นิดหน่อยก็โอ้โหมาอวดแทบตาย สามารถเอาตัวอย่างกลับมาเป็นประเทศแรกของโลกที่ไปอยู่ด้านไกล อะไรก็ตามจะต้องพูดให้มันเหมือนประเทศแรกของโลก อ่า ประเทศแรกของโลกที่ไปเอาตัวอย่างมาจากด้านไกล แต่ไม่ใช่ประเทศแรกของโลกที่ไปเอาตัวอย่างมา ถ้าเอาตัวอย่างมาสหรัฐอันดับหนึ่ง จีนคือหลังๆเลย แต่จีนต้องพยายามทำให้ตัวเองดูเบอร์หนึ่งไง ประเทศแรกของโลกที่ไปด้านไกล คนอื่นเขาไม่ไปด้านนั้น ฉันก็ไปด้านนั้น อนาคตอาจจะใช้คำว่าแบบเป็นประเทศแรกของโลกที่ไปดวงจันทร์ทิศเหนือ อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดูเหมือนเป็นประเทศแรกอะไรประมาณนั้น แต่มันไร้สาระ ถ้าดวงจันทร์ก็สหรัฐประเทศแรกที่ไปเอาตัวอย่างมา เอาคนไปกลับ การเอาของกับเอาคนต่างกัน เอาคนคือลำบากกว่าของเยอะ เพราะคนต้องมีความปลอดภัย ต้องมีระบบหายใจ อะไรก็ตามพวกเนี้ยละเอียด แต่ถ้าคุณเอาของคุณจะยานจะพังอะไรก็ไม่เป็นไร ก็ออกแบบเพื่อให้ของอย่างเดียว ไม่ต้องมีระบบช่วยชีวิตชุบชีวิตอะไรก็ตาม ต่างกัน อะไรแบบนี้เนี่ยกำลังเทียบให้ดูว่าเออฝรั่งเศสก็ถือเป็นประเทศที่สำคัญมาก เป็นประเทศที่อย่าให้ไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม อย่าให้ไปอยู่กับจีน ไม่งั้นก็จะลำบากมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ถึงกับว่าพ่ายแพ้เลย แต่ก็ลำบากมากขึ้น โชคดีฝรั่งเศสก็ยืนอยู่ข้างที่ถูกต้อง